ก่อนนะครับ
เต้
สวัสดีครับ
WayV ครับ 여러분 즐거운 시간 되고 계세요?
ทุกคนสนุกกันไหมคะ
เต้
즐거우시면 한 번 더 소리 질러주세요.
ถ้าเกิดว่าสนุกขอเสียงหน่อย
เต้นถอดแล้วเต้นถอดแล้ว
네, 지금부터 시작입니다. 저희도 엄청난 무대를 준비했으니까요.
ถกแล้วถกแล้วไม่ถกแล้วถกเสื้อแล้ว
ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจริง ๆ แล้วนะคะ พวกเราเตรียมเวทีเจ๋งๆ มาให้เยอะเลยนะ
우리만 믿고 따라오세요. 아셨죠?
แค่เชื่อใจพวกเราแล้วก็ตามมาสนุกด้วยกันได้เลยนะคะ โอเคไหมคะ
ขอเสียงหน่อยครับ
오케이, 근데 먼저 우리 멤버들 우리 각자 인사 한번 해드릴까요?
แต่ละคนทักทายกันก่อนดีกว่าไหมครับ
누구부터 할까요? 쿤부터 할까요?
เริ่มจากใครดีจากคุณดีไหมครับ
เสียงไม่เต้นเบาจัง
네, สวัสดีครับ
โอ้
오케이. 양양, 카메라.
ยังยัง
헨드리 ครับ 카메라.
สวัสดีครับ
เสียใจ
샤준 ครับ เต้นกลับมาแล้วครับ สวัสดีครับผมเต้นนะครับ
เต้นกลับมาแล้วครับอะไรนะ
근데 우리 멤버들 태국에 오면 진짜 진짜 신나게 보이는데요.
ว่าแต่ member ของพวกเราเวลามาเมืองไทยทีไรจะดูตื่นเต้นเป็นพิเศษกันมากเลยนะครับ
근데 우리 오늘 또 다른 무대 준비했잖아요.
แล้วก็วันนี้เราเตรียมเวทีพิเศษมาด้วยใช่ไหมครับ
อะไรอ่ะ
네, 우리
네? 맞습니다.
ใช่แล้วครับ
근데 제가 봤을 때 우리 보컬 라인들 아마 잠깐 옆에 가야 될 것 같아요.
อะไรอ่ะ
ผมคิดว่า vocal line ของพวกเราต้องไปข้างเวทีก่อนแป๊บหนึ่งหรือเปล่านะ
이따 봐요.
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
맞아요. 우리도 이번에 좀 special unit 곡을 두 개 준비했습니다.
ใช่ครับรอบนี้นะครับ เราเตรียมเพลง unit มาให้ 2 เพลงเลยครับ
งั้นขอเต้นเฮนรี่แล้วก็ชาโอ๊ะเต้นชาจุนแล้วก็คุณไปเตรียมตัวก่อนนะครับ
Hey Hey Hey
มากเลยนะไปแล้ว 3 คนอย่างเงี้ย
뭔가 딱 봐도 무슨 유닛 곡인지 알 것 같아요.
คือรู้เลยว่าจะเป็น unit แบบไหนเป็นเพลงอะไร
พี่ไม่รู้ลูก
오늘 발라드 할까요?
หรือว่าวันนี้พวกเราสองคนร้อง ballad ดีอะ
해볼까? 우리?
เอาไหมดีไหม
无论在何아, 아니야. 근데 나 솔직히 오늘 작은 게임 하나 준비했어요.
ไม่ครับไม่ครับแต่ว่าวันนี้จริงๆแล้วอย่างเนี้ยเตรียมอะไรพิเศษมาให้ด้วยนะ
네, 여러분 아시죠?
ทุกคน ทุกคนรู้ใช่ไหมครับ
Gimme That.
Gimme That
설마 Gimme That는 우리 새 앨범인가?
อย่าบอกนะว่าหมายถึงอัลบั้มนั้นที่ผมคิดถึง Gimme That หรอ
อันนั้นมันเน็ก
네, 그래서
หลาย Gimme That มาก
그 컨셉 따라서 오늘 저랑 헨드리는 같이 한번 하트 대결 하겠습니다.
เออ ก็นั่นแหละมึงอะไรเนี่ยกูรู้ตั้งนานแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมกับเฮนเดอรี่นะครับจะมาทำหัวใจตามคอนเซปต์ของอัลบั้มนั้นให้ดูกันนะครับ
그러면 우리 귀여운 핸들이 먼저 시작할까요?
ถ้าอย่างนั้นเริ่มจากเฮนเดอรี่สุดน่ารักก่อนเลย
갑자기요?
อยู่ดีๆเอาอย่างนี้เลยเหรอ
그럼 저 뭐 해야 돼요?
แล้วผมต้องทำอะไรอะครับ
귀엽게 하트
น่ารักน่ารักเอาหัวใจ
알려주세 요.
อุ้ยหล่ออ่ะหล่อมากแบบ
귀엽게 하 트?
หัวใจน่ารักน่ารักเหรอใช่แล้ว
ต้อหมิงซื่ออะไรอย่างเงี้ย
오, BGM까지 있네요.
โอ้โห มีเพลงประกอบด้วย
첫 번째.
อันแรก
오, 오케이, 오케이. 두 번째.
อันที่สอง
뭐야, 뭐야, 뭐야. 아, 세 번째.
อันที่สาม
아, 좀 어색하네요.
แอบเขินนะครับเนี่ย
여러분 귀여워요?
น่ารักไหมครับทุกคน
아닌다고 했어요.
ทุกคนบอกว่าไม่น่ารักอ่ะ
상처 받고 먼저 갈게요.
เสียใจอะไปก่อนนะ
อย่าเพิ่งกลับมาก่อน
여러분 한 번 더 귀여웠어요?
ทุกคนน่ารักไหมครับขออีกรอบนึง
오케이, 저 여기 있을게요.
โอเคงั้นผมอยู่ตรงนี้ครับ
그러면 저 방금 했으니까 이제 양양 씨도 해야 되지 않아요?
ถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้ผมทำไปแล้ว อย่างต้องทำบ้างทีนี้
전 너무 잘하지.
오케이.
ผมเก่งมากเลยครับอะไรแบบเนี้ย
그 래도 우리 다 같이 응원해줄게.
เดี๋ยวพวกเรามาเชียร์ไปด้วยกันนะครับ
혹시 여러분 같이 1, 2, 3 해주세요.
ทุกคนนับหนึ่งสองสามให้หน่อยนะครับ
One, two, three. Wow, my God. 오케이. 두 번째.
อันที่สอง
One, two, three. 아, 윙크까지.
มีวิงด้วย
세 번째. 그러면 one, two, three. 아, 우리 너무 티가 나나?
티가 났어요.
พวกเรา spoil มากไปหรือเปล่า
아,
เอ้ยอย่าบอกนะเมื่อกี้
아무 튼 이제 제가 봤을 때
คือถ้าเต้น
세 분의 무대가 준비될 것 같아요.
คิดว่าตอนนี้member อีก 3 คนน่าจะพร้อมสำหรับการแสดงแล้วนะคะ
네, 여러분 엄청 많이 기대했던 아름다운 노래 있습니다.
เป็นเพลงที่เพราะมาก ๆ ที่ทุกคนรอฟังกันอยู่แน่นอนเลย
다음 노래 바로 쿤 텐 샤오준 데려오는 心之所向 Lighthouse입니 다.
เพลงต่อไปก็คือเพลง Lighthouse ของคุณเต็นแล้วก็เซียวจินครับ เดี๋ยวพวกเราเจอกันนะคะ
ไม่เป็นเพลงภาษาจีนอะ ป่ะเพลงจีนป่าวะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปรบมือให้กับ rap line ของ WayV เฮนรี่แล้วก็อย่างอย่างอีกรอบหนึ่งนะคะ
진짜 우리 멤버들이 이렇게 멋있는 무대 해보니까 진짜 저 리더로서 너무 뿌듯해요.
พอได้เห็น member แสดงเวทีเท่ๆแบบนี้แล้วผมในฐานะ leader รู้สึกว่าภูมิใจมากเลยครับ
근데 저 Lighthouse도 태국에서 처음 불렀는데요. 어떠세요?
แล้วก็ Lighthouse ร้องที่เมืองไทยเป็นครั้งแรกเลยทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ
ขอบคุณครับ 아까 둘이 필살기도 보내고 하던데
แล้วก็เมื่อกี้ทั้งสองคนเขาทำท่าไม้ตายทิ้งกันไว้แล้วด้วย
저희들도 가만히 있을 수 없잖아 요.
맞 아요. 그럼 샤준부터 할까요?
พวกเราก็จะอยู่เฉยๆไม่ได้งั้นเริ่มจากเซียวจินก่อนเลยละกัน
아, 샤 준!
아, 좋아요. 태양 제가 대본마다 다 다르네요.
ได้เลย ได้เลยครับ ต่างจากสคริปต์มากเลยนะครับเตน
Surprise. 오케이, 저 먼저 할게요.
งั้นผมก่อนแล้วกันนะครับ
어떤 컨셉 하고 싶어요?
เอาคอนเซปต์อะไรครับ
아, 태국이니까
네.
좀 태국어 하면서.
เพราะว่าที่นี่เป็นประเทศไทย
오.
오.
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพูดภาษาไทยด้วยละกัน
หืม
오케이, 음악 큐.
ขอเพลงด้วยครับ
เออ
나는 쭈쭈. 리허설 때 이 음악 아 니 야.
아, 더 해 줘야 죠.
아, 또 있어?
มีอีกเหรอ
더 음 악 끝낼 때까지.
เอาจนกว่าเพลงจะจบเลย
아. 오, 얼마 좋다.
โอ้เพลงดีมากเลย
와, 얼마 좋다.
เพลงดีจังเลยอะครับ
오케이, next.
쿨!
태양, 태양.
Cool, let's go!
เออคุณโอ้ย
에이, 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 아, 귀엽다.
น่ารักจังเลย
에이, 에이. 앞에, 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 앞 에.
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
에이. 오.
와, 잘한다.
아,잘한 다, 잘한 다.
เก่งจังเลยอ่ะ
감동받아.
ประทับใจมาก
잘 한다.
เก่งมาก
예.
아, 잘한 다.
เอาละ
너무 잘
เก่ง
เอาละ
하지 않아요?
เก่งไหมครับ
เก่ง
오케이, 바로
ครับงั้นเราก็
10.
งั้นไปต่อที่เต้นเลย
เอาละเอาละ
에이. 와, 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 와. 오. 아지, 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 아지. 5, 6, 7, 8. 에이, 에이.
เอเอ เอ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 
어이.
อะไรอะไรยังไง
와.
잠시만요. 그 마지막 이거 무슨 뜻이에요?
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ อันสุดท้ายเมื่อกี้คือความหมายคืออะไรอ่ะ
อ๋อมาแปลว่าถ้าสมมติทุกคนเหงาใช่ป่ะครับ ก็อย่าลืมโทรหาเต็นนะครับ
여기 커피 줄 알았어 요.
왜냐 면 우리가 이렇게 웨슬리 지순이 외로우면 이렇게 전화하고 우리 목소리 들어야 이렇게 위로되는 거잖아요.
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่เวเจนี่เหงาอย่างเงี้ยได้ยินเสียงพวกเราก็จะรู้สึกดีใช่ไหมล่ะครับ
너무 좋네요.
ดีจังเลย ดีมากครับ
그럼 이제 나오세요.
เพราะอย่างนั้นออกมาได้แล้ว
아, Hi hi.
Let's go, let's go.
Yo yo. 그러면 바로 텐 형의 전화번호 공개하겠습니다.
งั้นเดี๋ยว
안 돼요, 안 돼요.
010.
งั้นเดี๋ยวบอกเบอร์โทรพี่เต้นเลยแล้วกันเนาะ
여러 분 집중하세요.
ทุกคนตั้งสติ
네.
모르잖아.
아 직
ไม่รู้หรอกยังก่อน
남은 무대가 많습니다.
ยังมีเวทีเหลืออีกเยอะมากเลยครับทุกคน
네, 저희 뒤로 멋진 아티스트들이 준비하고 있으니까요.
เพราะว่าต่อจากพวกเรายังมีศิลปินที่ยอดเยี่ยมอีกเยอะเลยนะครับ
여 러분도 끝까지 같이 함께 해주세요.
ทุกคนมาสนุกไปด้วยกันจนจบเลยนะ
근데 왜 뭔가 가야 되는 느낌이 있어요?
ว่าแต่ทำไมรู้สึกเหมือนพวกเราต้องไปแล้วเลยอะครับ
ไปแล้วเหรอครับ
설마 네, 이제
เพราะแบบ왜냐면 소리가 너무 작아요 여기.
เพราะว่าที่นี่เสียงเบามากเลยอะทุกคน
진짜 더 크게 하면 우리 안 갈게요. 그냥 여기
ถ้าเกิดว่าเสียงดังกว่านี้ไม่กลับนะ
그러면 이 정도면
งั้นถ้าประมาณนี้
너무 잘했어 요.
เก่งมากเลยครับ
그래도 아직 남은 무대 많잖아요. 그래서
แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเวทีเหลืออีกเยอะเลยใช่ไหมล่ะครับศิลปินอื่นๆ
잘 아쉽지만 우리도 뭐 마지막 두 곡 하고 가야 됩니다.
น่าเสียดายมากๆ แต่ว่าพวกเราจะแสดงอีก2เพลงแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ
근데 그 전에 멤버 한 명씩 이렇게 소감 우리 팬분한테 얘기할까요?
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวให้ member แต่ละคนพูดความรู้สึกกับแฟนๆทีละคนดีไหมครับ
네. 그러면 저부터 할까요?
네.
เริ่มจากผมดีไหมครับ
에휴, 아 진짜 이번에 오랜만에 태국 왔는데 진짜 여러분 너무 보고 싶었어요.
ไม่ได้มาไทยนานมากๆเลยคิดถึงทุกคนมากเลยครับ
근데 여러분 알다시피 우리 금방 또 컴백하니까 그때는 많이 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 만나죠.
แต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันเดี๋ยวพวกเราก็ใกล้จะ comeback แล้วเดี๋ยวตอนนั้นจะรีบมาหานะครับ
여러분 제목 알죠?
ทุกคนรู้ชื่อเพลงใช่ไหม
3, 2, 1, Give me that! Okay.
Give me that แนกตาหรือเปล่า ไม่ใช่
감사합니다.
ขอบคุณครับอย่างครับ
그러면
กินไม่ดี
제가 하겠습니다.
งั้นเดี๋ยวผมบ้างนะครับ
หล่อ หล่อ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 เต้าหมิงซื้อของพี่
궁금한 거 하나 있는데
มีอย่างหนึ่งที่ผมสงสัย
อะไรอ่ะ
여러분 우리도 다시 보고 싶어요?
ทุกคนอยากเจอพวกเราอีกไหมครับ
เด้
다시 한 번 더 물어볼게요. 우리도 다시 보고 싶어요?
อยากเจอพวกเราอีกไหมครับ
오케이. 그러면 다음 우리도 와죠.
ถ้าอย่างนั้นคราวหน้าเดี๋ยวมาหาอีกแน่นอน
เย้
약속?
สัญญา
약속.
สัญญา
감사합니다.
อุ้ยหล่อ
ขอบคุณครับ
โอ้ยหล่อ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 
오케이.
โอ้คุณ
네, 진짜 오랜만에 태국 오니까 진짜 올 때마다 되게 열정 너무 뜨거워요.
ไม่ได้มาเมืองไทยนานมากเลยนะครับ แต่ว่ามาทีไรทุกคนก็ร้อนแรงมากเลยจริง
여러분 오늘 물 많이 드셨어요?
ๆ ทุกคนวันนี้ดื่มน้ำกันเยอะหรือเปล่า
โอ้ยลืม
제가 버블에서 보내잖아요. 물 많이 마시라고.
ผมส่งไปใน bubble ใช่ไหมครับ ว่าให้กินน้ำเยอะๆ
ใช่
ใช่ไหมคะ
많이 마셨죠?
ดื่มน้ำกันเยอะแล้วใช่ไหม
เด้
우리 다음에 만날 때 꼭 건강하게 만나자.
คราวหน้าที่เราเจอกันก็หวังว่าทุกคนจะสุขภาพดีนะครับ
เด้
그리고 우리 WayV 6월 3일 앨범 많이 기대해주세요.
แล้วก็รอติดตามอัลบั้มของพวกเรา WayV ในวันที่ 3 มิถุนายนด้วยนะครับ
โอ้
아, แฟนชาวไทยคิดถึงมากจริงๆโอ้โห
เออ อะไรนะ อะไรนะ
ดีใจมากๆที่ได้มาเมืองไทยครับ
โอ้โหรัวเลยเว้ยรัวเลยเว้ย
아, 오늘 너무 감사합니다. 너무 더운 날씨인데 여기 와줘서 오래 기다리고 또 오래 서고 너무 감사합니다.
วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มามากเลยนะครับ อากาศก็ร้อนมากทุกคนน่าจะต้องรอนานมากแล้วก็ยืนกันด้วยขอบคุณมากจริงๆครับ
그리고 우리 이번에 어쩔 수 없이 빨리 가야 될 것 같아요.
แล้วก็คราวนี้ก็น่าเสียดายที่พวกเราต้องรีบไปนิดนึงนะคะ
โอ้
가서 컴백 준비해야죠.
เพราะว่าเรากลับไปต้องรีบไปเตรียม comeback ไงครับ
알았어요.
เหลือแค่2 อาทิตย์เองนะทุกคน
와우. 오케이. 그럼 우리 꼭 만나요.
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
เด้
ครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับที่เอาวัน weekend ของทุกๆคนมาให้กับพวกเรานะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับแล้วก็앞으로도 우리 더 최고의 무대를 보일 수 있기 위해서 더 노력하고 우리 이번 컴백도 멋있게 돌아올 테니까요. 많이 기대해 주세요.
และในอนาคตนะคะพวกเราก็จะกลับมาพร้อมกับเวทีเท่ๆให้ทุกคนเยอะๆเลยแล้วก็ comeback คราวนี้นะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
เด้
เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งครับ
자, 이제 얘기 많이 했으니까 다음 곡은 들려드릴까요?
ก็พูดคุยกันไปพอสมควรแล้วงั้นไปฟังเพลงต่อไปกันเลยดีไหมครับ
무슨 곡인데요?
เพลงอะไรอ่ะ
무슨 곡 듣고 싶어요?
อยากฟังเพลงอะไรครับ
어?
Give me that.
Yes, yes.